ใส่รองเท้าแล้วมา
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนี้ ไปครับเดี๋ยวเราเอากระเป๋าเก็บไว้นี่ใบหนึ่งดีกว่า หรือว่าจะเอาไปด้วยเลยเอาไปด้วยเลย ใคร มันส่งมาบอกว่าอะไรอ่ะ ลูกพี่เดย์เก่งมากครับ <laughs> เดี๋ยวขยับให้มันดีก่อน นี่ ฮะ ว่าไงพลอย
เดี๋ยว เอาไม่พูด เราจะไปเชื่อไหม
พลอยมาอ้าวใครเป็นคนพูดว่านั่นบักเล่ป่ะ
คนแรกพูด
พลอยเหมาน้ำครับไม่ใช่น้ำมาเอ้ยไม่ใช่ฉายาใหม่ครับ
เรียง
ผมจะกลายเป็นคนหลังกล้องครับ ทางวิบาก ไออบก็ไปแต่ร้านค้าไปอบมีตังเหรอ ฮะ มีเหรอ จริงป่ะโอ้
โอ้อะไรบ้าง
<laughs> เยอะแยะครับ
ไปขายดิ เอาเราเพื่อนที่เขาเข้าห้องน้ำ
ดีไหมครับ เจของในห้องเลย
มีแต่ของกินของผมครับ
เกียร์ที่สอง
แต่อะไรแล้วขยายลงไปครับมันจะได้เว้นระยะในการเดิน
เลิกกินเลิกยากมาก
อย่าคิดครับอย่าคิดกันมากนัก
เว้นระยะห่างไม่เกิน2 เมตรไปแล้วก็
ฮะ โอปาด
Social Distancing นะครับ
ก็พอมั้ง 2 เมตรเวอร์แล้ว
มันจะได้เดินสะดวก
ถอยหลังไปแน่บัดนี้
ถอยไม่ได้
ใครตั้งฉายาให้
กูไปเรื่อยค่ะ
ฮะ ใครตั้งฉายาให้
วันแล้วจะ
เจอคนละ
ใครตั้งฉายาให้ปล่อย
พี่เจแหละ
ผิดอีกแล้ว <laughs> ผิดอีกแล้วอ่ะดูดิ ขนาดว่าอยู่ซื่อๆก็ยังผิดได้วะ
โอ้ยจะไปแย่ ไม่เท้าหรือไม้อะไร
ไม่ได้เราบอกเขาว่า
โอ้ไม้มันเตี้ยครับ
ไปได้มาจากไหน
ไม่อันเก่าผมเอาให้อุ้มอิ่มใช้เพราะของอุ้มอิ่มมันหายไงก็เลยให้อุ้มอิ่มเอาไปใช้
เป็นอะไรกับอุ๋มอิ๋ม
เอ้ย <laughs>
ไม่ใช่ นะ
เป็นเพื่อนครับเพื่อน
เพื่อน แน่นะ
<laughs> ครับอัน
เป็นเพื่อนแน่นะ
เป็นเพื่อนที่รออีกสัก3 ปีก็อาจจะได้เลื่อนขั้นนะครับ <laughs>
โอ้ย
เพื่อนเป็นอะไร
เป็นพัดลมครับ <laughs> ก็เป็นเอ้ย
ไอรอน
<laughs>
เป็นสกิลของไอ
เออ
มิเลียนว่าไม่ใช่สกิลมิเลียน มันชื่อ Monster
แต่น้าที่หนองบัว
มันจะเหมือนกับการระเบิดเลย
ไอมันชื่อ Iron Impact เอาเหล็กมาหลายอันมาเป็นสิบๆอันแล้วก็มากระแทกใส่เต็มที่
คำว่า Impact นี่เราไม่เคยไปแปลนะแต่เราแบบสังเกตจากเกมเอา เราก็เลยรู้
กระแทก
ดีเลย ดีเลยกี่
อะไร
มาให้หน่อย
แล้วมี
หมองกี่โหลอ่ะ
เลย
มีน้ำสักโหลไหม
หมอน้ำ
1,000 กิโลกรัม
โอ้
จะบอกว่าอะไรนะว่าในร่างกายมนุษย์เนี่ยมีทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นะ 70% แล้ว30%คืออะไรเลือดเหรอหรือน้ำเหรอ
70 เนื้อกระดูก
เนื้อกระดูกเนี่ยแต่องค์ประกอบในงานก็จะมีน้ำเป็นหลัก
ต่อให้กระดูกก็มีน้ำเยอะเหมือนเดิม
ไม่กระเท่าวะ
น้ำในไขข้อน้ำ
โบราณแท้ไม่กระเท่าปะนะ
ในกระดูกก็มีเลยแหละ
อ่ะบอกเลยนะเยอะ
อย่ามือบังกล้องแป๊บนะครับ
เยอะ สมอง
<laughs>
รู้ไหมสมองอ่ะ
สมองยิ่งแล้วใหญ่เป็นไอ้แบบเละๆแบบเป็น
กี่เปอร์เซ็นต์นะเออ 90%มั้ง
เยื่อเป็นขาวๆอ่ะ ที่เป็นน้ำองค์ประกอบอ่ะถ้าไม่มีน้ำสมองก็แห้งตายเลย
เพราะว่าสมองคือไขมัน
เออใช่เป็นสีขาวๆอ่ะ เยอะ พูดถึงตอนที่ถูกรถชนแล้วสมองระเบิดมาเนี่ย
นั่นแหละ แบบสดชื่นเลย
โคตรขาว ขาวโคตร
สดชื่น
ถามจริงเคยกินสมองเป็ดสมองปลาสมองไก่ไหม
เยี่ยไม่เคยไม่ชอบ
เขาบอกว่ากลิ่นมันคาวมากเลยเราเคยลองแล้วแหละ เขาบอกสมองเป็ดถ้าไปย่างอร่อยมากเลยเขาบอก
แย่
กลิ่นคาวๆเห็น
เราไม่กินทุกอย่างเลยเนื้อทุกอย่าง
อ๋อมันอร่อยไหมมันก็อร่อยนะ
แต่มันคาวอ่ะถ้าทำไม่ดี
เป็ดชอบกินเนื้อมันอย่างเดียว
สมองเป็ดอ่ะลิ้นเป็ดก็อร่อยเขาบอก
เคยกินตูดเป็ดไหม
เราไม่ชอบกินลิ้นด้วยไม่ชอบทุกอย่างอะ
เยอะ เคยพูด
กินแต่เนื้อได้
เครื่องในแกไม่เอาไม่แตะเลยเหรอ
ไม่แตะไม่ได้เลย
เครื่องในเป็ดแล้วกิน
ถ้ารอครับต้องใช้ความใจเย็นเป็นอย่างสูงครับโอ้โหฮะ
แล้วไส้ไก่ย่างไม่เอาเหรอ
ไม่ เราไม่เคยไลฟ์ไม่เป็น ไม่เป็นหรือเปล่าอ่ะดิ
เครื่องในไม่ลองเหรอปลูกพันธุ์มาแบบกินแตะไม่ได้เลย
ของเราก็ยังไม่เคยไล่สักที
นะ ปลูกพันธุ์ ไม่ได้ตั้งแต่เด็กใช่ไหมปลูกฝังมาเครื่องในไม่เลย
เล่นเฟซมานี่
พี่ยาไปหลังไงพี่ยา
เราไม่ชอบส่วนตัว
ตั้งแต่แรกตั้งแต่เด็กเลย
อ๋อไม่นาน
พอจะไปเหมานะ
การปลูกฝังไม่มีผลกับเราอยู่แล้วเว้ย
ไปเหมาน้ำร้านไหนร้านแม่ปุ๊กบ่
ปลูกฝังกลัวผีเลยไม่กลัวเลย
เสื้อกันหนาว
แต่ตอนแรกเราก็กลัวอยู่นะแต่ตอนนี้เราไม่กลัวแล้ว เพราะว่าผีไม่มีจริง
เคยฟังแล้วนะ
แต่เราคิดว่าผีอยู่จริง
ไม่
ไม่มีความตายรู้ทำไมอะไร
ขนาดเขาตั้งใจทำกันยังทำไม่ได้เลย
มันถูกอะไรนะไฟฟ้าแค่ขยับนิดหน่อยแล้วหันไปดูทีอ้าวศพหายไปแล้วที่ไหนได้
สังเกตมันไม่ใช่